只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ การต่อสู้ของสองคน การศึกของสองแคว้น เก้า หลังจากแน่ใจแล้วว่า หวังซุยคือบุคคลสำคัญ เหมือนเข็มวิเศษตรึงสมุดของแนวรบตะวันออกของเปยมัง แม้ดูแล้วสีเฟิ่งเหนียนยังคงท่าทีสบายๆ แต่ภายในใจบังเกิดคลื่นลมปั่นป่วน ข่าวนี้น่าตระหนกสะเทือนขวัญไม่ด้อยไปกว่า ตอนที่ทราบข่าวว่าฉีหยางหลงแห่งสถาบันการศึกษาสร้างอินเข้านครหลวงมาเป็นขุนนางที่ปรึกษาสำคัญก่อนฮ่องเต้พระองค์ก่อนจะสวรรคต จงหยวนล่มสลาย วีรบุรุษนับไม่ถ้วนถูกกระแสคลื่นลมซัดหายไป หากไม่พลีชีพเพื่อชาติ ก็หนีหน้าจากสังคมกระโดดชาน หรือไม่ก็แบกรับชื่อเสียงอัปยศว่าเป็นทาสสองแซ่เข้าสู่ราชสำนักหลี่หยาง และมีอีกหลายคนที่ซ่อนแซ่ฝังนาม อยู่อย่างไร้ชื่อเสียงตามป่าเขาลำเนาไพร และตามตอกซอกซอยตลาดล้านรวง หวังมิงอินอันดับที่สิบเอ็ดแห่งใต้ลา กู้ต้าจูแม่ทัพอันดับหนึ่งแห่งหนันถัง สู่สูและเจ้าติ้งซิ่วแห่งซีสูที่หลบหนีไปอยู่ไกลถึงเปยมัง หานฟางทายาทที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของสกุลหานแห่งจี้โจว ต่อมากลายเป็นโจรในเปยมัง ล้วนเป็นเช่นนี้ หากไม่ใช่สีเฟื่องเหนียนเข้าสู่ยุทธภพ ก่อเกิดกระแสคลื่นลม พวกเขาคงเป็นตะกอนจมนิ่งในสระโคลน อยู่อย่างนั้นวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่า ไม่ผ่านม่านสายตาของผู้คนในโลกล่าอีกต่อไป หวังซุยปรากฏตัวอีกครั้งหลังจากซุ่มตัวอยู่ถึงยี่สิบปี โดยเลือกอยู่กับฝ่ายเปยมัง ย่อมส่งผลกระทบลึกล้ำยาวนานต่อสถานการณ์ทั้งใต้ลา เพราะอดีตราชบุตรเขยของตงเยี่ยผู้นี้ เป็นหนึ่งในสีแม่ทัพเลื่องชื่อแห่งชุนชิว เก่งกาจการใช้กำลังทหาร ใช้กำลังพลน้อยเอาชนะกำลังพลมาก เทียบเคียงได้กับเยี่ยไปขุยนักการทหารตัวจริง สีเซียวยังคงเอ่ยชมหวังซุย กระทั่งหลี่อี้ซันยังกล่าวว่า หากตอนนั้นเปลี่ยนจากเยี่ยไปขุยเป็นหวังซุยที่เชี่ยวชาญการลอบโจมตี บัญชาการทหารม้าทหารราบได้อย่างพลิกแพลง และไม่เคยรบอย่างไร้ทางหนีทีไล่ กองกำลังของสกุลสีในตอนนั้น คงไม่อาจยุติศึกในสมรภูมิผาซีเลยได้สำเร็จ นับว่าโชคดีที่หวังซุยไม่ได้ปรากฏตัวในศึกประจันหน้าระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง แต่ตึงทัพชายแดนสองเหลียวสามสิบหมื่นนายของกู้เจี้ยนถังที่แนวพรมแดนตะวันออก ย้อนกลับไปในสมัยที่แผ่นดินตงเยี่ยยังดำรงอยู่ ก็มีเรื่องน่าสนใจ อย่างหวังไม่พบหวัง ตอนนั้นบุรุษแซ่หวังเป็นบุตรเขยของเมืองริมทะเลตงไห่ บุรุษอีกคนเป็นราชบุตรเขยของแคว้นตงเยี่ย ทั้งสองคนต่างแซ่หวังพอดี หนึ่งคนคือหวังเซียนจือ อีกคนคือหวังซุย หวังเซียนจือ เป็นปรมาจารย์ยุทธภพที่ไม่เคยสนใจความรุ่งเรืองตกต่ำของราชสำนัก หวังซุยเป็นราชบุตรเขยผู้มีอำนาจเต็ม ทั้งสองคนที่ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดถึงเย็นชาต่อกัน เจียงหนีเห็นสีเฟิ่งเหนียนจมในภวังค์ก็เอ่ยเสียงเรียบว่า ข้าพร้อมท่านอาเฉาเคยไปเยี่ยมคารวะหวังซุยที่เปยมัง ท่านอาเฉาเอ่ยโน้มน้าวหวังซุย หวังให้เขามาทำงานให้ซีฉู่แต่เขาปฏิเสธ หวังซุยกล่าวว่าตงเยี่ยพ่ายแพ้แก่หลี่หยางเป็นแนวโน้มของสถานการณ์ใหญ่ มิใช่ความผิดของการศึก ตงเยี่ยล่มสลายเขาไม่มีปมในใจใดที่ไม่อาจคลี่คลาย แต่เขาพ่ายแพ้ต่อกู้เจี้ยนถังเป็นความอัปยศครั้งที่สองหลังจากสมัยหนุ่มพ่ายให้แก่หวังเซียนจือ เขาอยากสู้รบกับกู้เจี้ยนถังอีกครั้ง ในสภาพที่กำลังทหารและสภาวะพอๆกัน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยพึมพำว่า ต่างก็อายุหกสิบกันแล้ว ฉะไหนยังทำเหมือนเด็กๆเรื่องทหารเรื่องใหญ่ของแผ่นดินไม่ใช่เด็กเล่นขายของ วันนี้เจ้าฉกข้าพรุ่งนี้ข้าจะเตะเจ้าเสียหน่อย สีหน้านางแปลกประหลาด หวังซุยเคยเอ่ยถึงท่าน เขาเดิมพันกับท่านอาเฉา ว่าภายภาคหน้าท่านจะกลายเป็นมหาปรมาจารย์มคายุทธ เขายิ้มพลางเอ่ยว่า มีอันใดหน้าเดิมพันกัน ไม่ใช่เรื่องที่เห็นเด่นชัดอยู่แล้วหรอกหรือ ท่านอาหมากล้อมของเจ้ายังยอมเดิมพันกับเขาอีก เดิมพันสิ่งใดกัน เจียงหนีเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ ท่านอาเฉาไม่ได้บอกว่าท่านจะเป็นปรมาจารย์ไม่ได้แต่มองว่าความสำเร็จของท่านจะเป็นระดับเดียวกับเขา แต่หวังซุยเดิมพันว่าท่านจะต่อสู้กับหวังเซียนจือ สีเฟิงเหนียนลูบตอหนวดแทงนิ้วที่ไม่ได้โกนมาห้าวัน หวังซุยตามีแววมีโอกาสต้องขอเลี้ยงสุราเขาสักหน่อย ข้าขอดื่มคารวะเขาสามจอกก่อนพ่อตาเขามีแวว เจียงหนียิ้มตาหยี ท่านรู้หรือไม่ ว่าทำไมหวังซุยถึงได้เห็นดีท่านซึ่งเป็นเพียงเขตขั้นวัชระในตอนนั้น สีเฟิงเหนียนไหนเลยคาดเดาได้ว่าหวังซุยคิดอย่างไร จึงเอ่ยปากไปส่งเดช เพราะรูปร่างหน้าตาหรือ เจียงหนีเจ็บปวดสาหัส สะกดกลั้นอารมณ์ไร้คำพูดจะตอบโต้ สีเฟิงเหนียนเอ่ยอย่างแปลกใจ หรือว่าหวังซุยตัดสินคนจากรูปโฉม เจียงหนีอารมณ์เสียไม่อยากเอ่ยวาจาอีก สีเฟิงเหนียนเริ่มคุ้นคิดคาดเดาเอง หวังซุยเกิดในตระกูลปัญญาชนชั้นสูง สมัยหนุ่มมีพฤติกรรมนอกลู่นอกทาง นิสัยเอาแต่ใจทว่ากล้าหาญ หลังจากเข้าพิธีสวมหมวกแล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัว ฝึกยุทธเพียงแค่ห้าปี เชี่ยวชาญสภาศาสตราวุธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสตร์กระบี่ไม่สามัญ กระทั่งซ่งเนียนชิงและไฉชิงซันยังยกย่องเลื่อมใส สมัยหนุ่มๆหวังซุยเป็นที่ยอมรับว่าเป็นบุรุษรูปงาม สตรีน้อยใหญ่มักเรียกเขาว่าฐานหลาง อย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นคนบนวิถีเดียวกับข้า มิน่าเล่ามิน่าเล่า เจียงหนีอดรนทนไม่ไหวแทบอยากหัวเตะอีกสักปาบ สีเฟิงเหนียงคาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว รีบหันหน้ามาถลึงตาใส่ อาจเป็นเพราะถูกรังแกมาจนชินต่อให้ตอนนี้เป็นเซียนกระบี่สตรีเหินกระบี่พันลี้ก็ตาม นางก็รีบหดเท้ากลับ สีเฟิงเหนียนหอบหายใจเอ่ยว่า ว่ามา นิสัยเสียแบบนี้ไปเลียนแบบมาจากใครเฉาฉางชิงหรือซุนซีจี้ เจียงหนีหน้างำเอ่ยพึมพำว่า ท่านไม่ต้องยุ่ง เขานวดนวดบั้นท้าย ก่อนหน้านี้ถูกหัวเตะไปทีหนึ่งในตอกเหล็ก ทำเอาท่าทีแห่งยอดฝีมือที่เขาอุตส่าห์วางมาดพังคืนในชั่ววัน จู่ๆเขาก็ทำหน้าฮึดฮัดโมโห เอ่ยกระแนะกระแหน ได้ยินมาว่า ราชสำนักของซีชูมีบุรุษหน้าขาวแซ่ซง ชื่อเสียงโด่งดังยิ่ง ดังไปถึงนครหลวง พวกกินอิ่มอยู่ว่าง เราหรือว่าหมอนี่มักท่องภูผาธารา ชาวบ้านชาวช่องเห็นแล้วนึกว่าเป็นเซียนจุติ กระทั่งฉีหยางหลง ยังยกย่องต่อหน้าเจ้าจ้วนว่าเขาเปี่ยมสีสันโดดเด่น ว่ากันว่า ความสามารถทางวรรณกรรมของเขา นางแซงตีสีหน้างุนงง ตัดบทวาจายืดยาวของสีเฟิ่งเหนียน เปี่ยมสีสันนั้นข้าเคยได้ยิน ซ่งเมาหลินเป็นบัณฑิตแห่งสำนักราชบัณฑิตที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ต้าชู หากไม่มีท่านอาเฉาเป็นตัวอย่างก่อนหน้า เขาคงเป็นนักหมากล้อมที่อายุน้อยที่สุด แต่ว่าเปี่ยมความสามารถด้านวรรณกรรม หรือยกย่องว่า แซ่สีทางเหนือ แซ่ซ่งทางใต้ ข้าล้วนไม่รู้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างโมโห หมอนั่นก็กล้าเทียบกับข้าหรือ ข้ามือเดียวก็ล้มซ่องเมาหลินพันคนได้ ขอแค่เขียนประกาศงงๆปลาปลา ข้าว่าก็อย่างนั้นอย่างนั้น เซียนจุติกับผายล้ม เจียงหนีแซงเอ่ยอย่างไม่ประสีประสา แบบนี้หรือ หากข้าจำไม่ผิด สนสีจี้ราชครูอาวุโสเคยชมประกาศของเขาว่า มีราคาเท่าทหารสิบหมื่น จากนั้นนางก็ก้มหน้า ยกมือขึ้นมางอนิ้วนับ ฉีหยางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง ชมว่าเขาเก่งกาจทางวรรณกรรม เปี่ยมท่าทีแห่งเซียนจุติ หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่ายสำนักตรวจการ ชมว่าคนผู้นี้เปี่ยมทักษะฝีมือไม่แพ้ซุนอิน เหยาไปเฟิงหัวหน้าฝ่ายซ้ายของสถาบันการศึกษาสูงสุด กล่าวว่าเขาเปี่ยมความรู้มีเหตุผล ผนวกกับซุนซีจี้ราชครูอาวุโสของพวกเรา ชมว่าประกาศของเขาเขียนได้อย่างมีพลัง ท่านอาเฉา ชมว่าฝีมือเดินหมากของเขาด้อยกว่าฟ้านฉางโฮ่เพียงเส้นบาง สิบบุคคลทรงภูมิในใต้ลา มีห้าคนยกย่องเขา ข้าลองนับดู เหมือนว่ายังมีอีก สีเฟื่องเหนียนมองคอน หยุดก่อนหยุดก่อน เขาก็แค่มีชื่อเสียงเล็กน้อยในแวดวงวรรณกรรม จะลองเทียบกับใครบางคนสิ นางแซงมองซ้ายมองขวา แต่ไม่มองสีเฟื่องเหนียน ใครล่ะ ไหนไหนข้ามองไม่เห็น เขายื่นมือไปกดหน้าผากนางเบาๆ ไม่ให้นางส่ายโคลงศีรษะไปมา เจียงหนีปัดมือเขาออก เอออย่างดูแคลน ท่านช่างน่าเบื่อ จะไหนไปสนใจบัณฑิตกวางหลิงเต้าที่เหมือนอยู่ไกลสุดขอบฟ้า ทัพใหญ่เปยมังมากดดันชายแดนเปยเหลียงแล้ว ท่านจัดการไหวหรือ เขามองสายตาของนาง เอ่ยเสียงเบาว่า เราหรือว่าคุณนางบุญเกินครึ่งในราชสำนักซีชู ต่างเสนอให้คนแซ่ซ่งนั่นกับเจ้า นางตัดบทเขาอีกครั้ง สีหน้านางเป็นปกติ เอ่ยเสียงเรียบเฉย เหมือนว่ากำลังเอ่ยเรื่องเล็กจ้อยไม่เกี่ยวกับตนเอง ก่อนหน้านี้มีคนเสนอโค่เจียงไหว ต่อมาก็เซี่ยซีฉุย จากนั้นก็ซ่งเม่าหลิน สีหน้าสีเฟิ่งเหนียนอึมครึม ถามเสียงทุ้มว่า เฉาฉางชิงทำสิ่งใดอยู่ จะว่าเขายุ่งจนเกินไปไม่ทันดูแลองค์หญิงต้าฉูอย่างเจ้าแต่ก็ไม่เห็นเขาต่อตีมาจนถึงใต้เมืองไทอัน จะว่าเขาอยู่ว่างแต่ปากพล่อยๆไม่กี่ปากในราชสำนักก็ยังควบคุมไม่อยู่และแบบนี้ยังคิดกู้แผ่นดินหรือ เจียงหนีสายหน้าแล้วกล่าวว่า ท่านอาหมักล้อมดีมากแล้ว สีเฟิ่งเหนียนคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป นางถอนหายใจออกมาแผ่วเบา มองไกลไปยังท้องถนนที่โคมไฟค่อยๆมืดสลัว จะทำอย่างไร จะเป็นฝ่ายรับศึก หรือรอพวกเขามาเยือนถึงที่ เขากลับทำท่าเอ้อระเหยลอยชายเหมือนเดิม ลมปราณที่สะสมก่อนหน้านี้ ถูกเจ้าหัวเตะจนซ่านหายไปแล้ว เช่นนั้นก็รอเถอะ เมืองเสียเหลียนจะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่ จะว่าเล็กก็ไม่เล็ก คงมีเวลาอีกชั่วยาม เจียงหนีถามอย่างสงสัย ไม่ไปหรือ ถึงอย่างไรพวกเราก็หนีมาตลอดทางแล้ว ไม่ต้องสนใจครั้งนี้กะมัง สีเฟิ่งเหนียนไม่เอ่ยคำ เดินกลับเข้าตอก เจียงหนีเดินตามอยู่เงียบๆหมาซั่งกงและหงสู้จือยังอยู่ มือกระบี่จงหยวนผู้นั้นก็ยังรั้งอยู่ ไม่ยอมจากไป เด่นชัดว่าไม่ยอมตัดใจจากบัวหิมะดอกนั้น เมื่อมือกระบี่ผู้นั้น เห็นผู้อาวุโสเซียนกระบี่และสตรีงามเพลิดเพลินสะพายกล่องสีม่วงกลับมา เขาก็รู้สึกว้าวุ่นใจ เขารู้แน่แก่ใจว่า หนึ่งในเทพเซียนทั้งสองมุ่งหวังในบัวหิมะ แย่งชิงนั้นเขาคงแย่งสู้ไม่ไหว แต่พอนึกถึงนางที่ต้องใช้โสมเหลียวตงเพื่อยื้อชีวิตทุกเดือน ก็กัดฟันประกบมือคำนับไปทางสีเฟิ่งเหนียน ผู้อาวุโส บัวหิมะดอกนั้นตัดแบ่งให้ข้าได้หรือไม่ ผู้ด้อยนามว่าเศร้ามูยินดีแลกด้วยชีวิต สีเฟิ่งเหนียนอึ้งงันไป สายหน้ากล่าวว่า บัวหิมะนี้ข้าจำเป็นต้องใช้ ไม่มีสิ่งใดให้เจรจา เศร้ามู่มีสีหน้าขมขื่นรันทด หลับตาแล้วก็ลืมตาขวับเอ่ยอย่างเด็ดเดี่ยว อย่างนั้นข้าได้แต่ขอคำชี้แนะจากผู้อาวุโสแล้ว สีเฟิ่งเหนียนโบกมือแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าลองรอสักคืน หากว่าฟ้าสางแล้วข้ายังอยู่ในเมือง เจ้าลองใช้ชีวิตไปแลกกับบัวหิมะดอกที่อยู่ในจวนของหลิวไหวสี่ แต่หากข้าออกจากเมืองไปแล้วเจ้าค่อยตกลงทำการค้ากับเจ้าหนุ่มนั่น คงหนีไม่พ้นส่งเขาไปป้อมสกุลมาสักเที่ยว ด้วยพลังฝีมือระดับอนุปรมาจารย์ขั้นสองของเจ้า บีบคั้นป้อมค่ายส่วนตัวย่อมไม่ยาก หมาซั่งกงรีบโต้แย้ง หัวหน้าครูฝึกป้อมสกุลมาเป็นชาวยุทธมีชื่อว่าเว่ยเถี่ยเชียง มีทวนใบอ้อล้อมจากเหล็กกล้ายาวหนึ่งจ้างสองเฉีย ลำพังหัวทวนก็ยาวถึงหนึ่งเชียสามนิ้ว ร้ายกาจอย่างยิ่ง ข้าเคยเห็นเขาใช้ทวนแทงทะลุก่อเหล็กสามตัว อีกอย่างป้อมสกุลหมายังมีกองอาชาไปมาดุจวาตะ ต่อให้เป็นจวนแม่ทัพหลิวในเมืองเสียเหลียนก็ยังไม่กล้าดูแคลนป้อมสกุลมา เซามู่เพียงยิ้มยิ้ม กลับเป็นสีเฟิ่งเหนียนนั่งยองบนบันไดข้างๆเซามู่ ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า ฟังแล้วกองกำลังบ้านเจ้าแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ขอถามหน่อย บรรพบุรุษเป็นคนท้องที่หรือว่าอพยพมาจากจงหยวน นางย้อนถามอย่างระวัง ท่านถามไปทำไม เห็นนางไม่ยินดีตอบ สีเฟิ่งเหนียนก็ไม่สอบถามอีก เริ่มเพ่งสมาธิรอเลี้ยงกระแสปราณ เศร้ามู่ลังเลอยู่นาน ในที่สุดก็เอ่ยถามอย่างสงสัยใคร่ทราบ ผู้อาวุโสจะประลองกับทั่วป่าผูซ่านั่นจริงๆหรือ สีเฟิ่งเหนียนรับคำอืมคลาหนึ่ง ต่อให้เป็นเศร้ามู่ที่พบเห็นคลื่นลมมามากก็ยังตะลึงงัน ในเมื่อต่อสู้กับเทพกองทัพของเป่ยมั่งได้ อย่างน้อยก็ต้องมีตบะเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ ถึงขั้นเหยียบธรณีประตูเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้ากำมัง เจียงหนีทนเห็นสีเฟิ่งเหนียนแซงวางมาดสูงส่งลึกล้ำไม่ไหวแค่นเสียงเฮ่อแล้วเอ่ยหักหน้าว่า ประลองมาสิบกว่าวันหรือหนึ่งเดือนแล้ว ยังไม่รู้แพ้ชนะเสียที สองตาของเศร้ามู่แทบทะลักออกจากเบา กลืนน้ำลายเอือก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้มไม่เอ่ยคำ เศร้ามู่คิดไม่ออกจริงๆว่า ผู้ใดกันที่เก่งกาจสถานฟ้าแบบนี้ หรือว่าเขามีตาแต่ไร้แวว ผู้อาวุโสที่นั่งข้างกายก็คือเติ้งไทเออเทพกระบี่ดอกท้อหรือ ถ้าเป็นซ่งเนียนชิงหรือไฉชิงซันต้องมีอายุกว่านี้ ส่วนหลูไปเจียเซียนกระบี่ถังซีก็ไม่มีความสามารถขั้นนี้ อีกอย่างอายุก็ไม่สอดคล้อง เขาเคยได้ยินมาว่า อู่ลิ่วติงแห่งสุสานกระบี่สกุลอู่พาองครักษ์กระบี่ออกท่องยุทธภพ หรือว่าจะเป็นอู่ลิ่วติง ครึ่งชั่วยามต่อมา หมาซั่งกงสลืมสลือจะหลับไม่หลับแหล่ ส่วนหงสู้จือฝืนเบิ่งตา สีเฟิงเหนียนยกแขนขึ้น หงหกปีตัวนั้นแฉลบร่อนลงมาจากฟ้ามาเกาะบนแขน เขาปลดจดหมายลับจากขามันออกมาคลี่อ่าน เหมือนปลดภาระหนักอึง เจียงหนีส่งสายตามาเป็นเชิงสอบถาม สีเฟิงเหนียนเอ่ยตรงๆหลิวเหยียนปิงไม่สนใจผู้ใด ทวนเดี่ยวม้าเดียวฝ่ามาถึงนอกเมืองเสียเหลียนแล้ว อย่างมากอีกครึ่งชั่วยามก็จะเข้าเมือง เจียงหนีรับคำอืมคลาหนึ่ง อย่างนั้นข้ารออีกครึ่งชั่วยาม เขาสายหน้าและกล่าวว่า ไม่ต้องรอ ในเมื่อหลิวเหยียนปิงมาถึงเร็วกว่าที่ข้าคาดการ อย่างนั้นเจ้าก็กลับกวางหลิงเต้าได้อย่างสบายใจแล้ว จากนั้นก็หันไปบอกหงสู้จือ หมาซั่งกง และเศร้ามู หงสู้จือ ไปหยิบบัวหิมะดอกนั้นมาข้าย่อมทำให้เจ้าสมปรารถนา เศร้ามู อย่างช้าที่สุดเช้าวันพรุ่งนี้ข้าจะมอบดอกที่อยู่ในจวนหลิวไหวสีให้เจ้า จำไว้ว่าส่งบัวหิมะแล้วเสร็จ ให้เร่งรุดไปเปยเหลียง แจ้งชื่อเข้าพักในจุดพักม้าของโยโจหรือหลิงโจ ถึงตอนนั้นจะมีคนพาเจ้ามาพบข้า สรุปแล้วชีวิตนี้ของเจ้าข้ารับไปแล้ว หงสู้จือกึ่งลิงโลดกึ่งใจเต้นไม่เป็นสัม หน้าแดงก่ำแล้วเอ่ยว่า จริงหรือ สีเฟื่องเหนียนขยับแขนเบาๆให้เหยี่ยวตัวนั้นบินกลับขึ้นฟ้า แล้วพยักหน้า ศาสตร์กระบี่ของข้าเป็นอย่างไรเจ้าก็เห็นด้วยตาตนเองแล้ว หงสู้จือกระโดดตัวลอยอย่างยินดี รีบวิ่งกลับเข้าบ้านไปนำกล่องเหล็กออกมา ด้านในบรรจุบัวหิมะแช่น้ำแข็ง สีเฟื่องเหนียนรับบัวหิมะมาแล้วก็มอบใส่มือเจียงหนีที่ยังงุนงงไม่เข้าใจ มอบให้เจ้า เขาชี้ไปที่รอยแผลตรงลำคอของนาง แล้วชี้ที่แก้มของตนเองเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่า บัวหิมะเป็นของบำรุงผิวพรรณชั้นดีที่สุดของสตรีแล้ว ไม่ให้เจียงหนีปฏิเสธ สีเฟื่องเหนียนมองนางแล้วเอ่ยเสียงราบเรียบว่า ยังมีอีก ฝากวาจาถึงเฉาฉางชิง บอกให้เขาวางใจ มีบางที่ ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงคุ้นเคยเส้นทาง เขากระพริบตา หากไม่ถือสาจะช่วยข้าฝากวาจาไปบอก ก็รบกวนเจ้าบอกเจ้าหน้าขาวแซ่ซ่งนั่น ว่าเซียนจุติรูปงามหล่อเหลาอันใดกัน ข้าจะอัดจนบิดามารดาจำหน้าไม่ได้ นางกอดกล่องกระบี่ไม่เอ่ยคำสีเฟื่องเหนียนยิ้มพลางเอ่ยว่า ยืนหยัดแค่ครึ่งชั่วยามเท่านั้น อันที่จริงข้าจำเป็นต้องประลองกับทั่วป่าผูซ่าและหลี่มี่ปี้ตามลำพัง ข้าจะทำให้เจตกระแสของทั่วป่าผูซ่าเสียหายโดยสิ้นเชิง เข็นฆ่าสังหารกันคราวหน้า จะมีโอกาสชนะมากขึ้น วางใจถ้าเห็นท่าไม่ดี ข้าจะหนีก็ง่ายดายมาก พลังชีวิตที่ข้าฟื้นฟูตลอดทางมานี้ เพียงพอจะเล่นแมวจับหนูกับพวกเขาครึ่งชั่วยาม เจียงหนียังคงนิ่งเงียบ สีเฟื่องเหนียนเอ่ยยาวว่า ว่าอย่างไรตัดใจจากไปไม่ลงหรือ นางร้องเพยออกมาเสียงหนึ่ง เขาโบกมือไล่ ไปเถอะไปเถอะ สีหน้านางบึ้งตึง หมุนตัว ของมังกรต้าเหลียงทะยานออกจากกล่องกระบี่ ลอยคว้างอยู่ตรงหน้า นางกระโดดขึ้นไปเหยียบอย่างแผ่วเบา ชั่วพริบตาก็ฉลับวับหายไป เศร้าโม่นิ่งงันเป็นไก่ไม้อีกครั้ง มารดามันเถอะ นางก็คือเซียนกระบี่อีกคนอย่างนั้นหรือ หลีหยางเรามีเซียนกระบี่เทพเซียนปฐพีเต็มท้องถนนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อใด หงสู้จือยิ้มเซ่อซ่าให้หมาสร้างกง ข้าบอกแล้วว่าเป็นพี่สาวนางเซียนจริงๆนางเหยียบขยี้หลังเท้าเขา หงสู้จือรีบชักเท้าออก ยืนด้วยขาเดียว สูดปากกัดฟันด้วยความเจ็บปวด ประมาณชั่วครึ่งก้านธูปต่อมา หมาสร้างกงมองบุรุษหนุ่มที่ยังยืนอยู่บนขั้นบันได เมื่อมองไปยังทิศทางที่นางเซียนหายวับไป หมาสร้างกงเอ่ยถามเสียงเบา ท่านหลอกนางใช่หรือไม่ สีเฟื่องเหนียนยิ้มยิ้มหันมาเอ่ยกับเศร้ามู เจ้าพาสองคนนี้ไปหอบัวหิมะ บอกว่าข้าตกลงมอบบัวหิมะให้เจ้าดอกหนึ่ง ซ่งหูหยินจะทวงจากหลิวไหวสีให้เจ้า จากนั้นให้หอบัวหิมะจัดการเรื่องที่พักให้พวกเขา ไปเถอะ ไปทางประตูด้านหลัง ขณะที่เศร้ามู่พาหงสู้จือและหมาสร้างกงจากไป ก็ได้ยินเสียงเกือกม้าจากที่ไกลดังแว่วเข้ามาในตอกเหล็ก